สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะสวยๆมารีวิวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูนะคะ ผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vigo สองจุดห้า อี วี เอ็น นะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน สาม ขอไข่ฮอนคูหกศูนย์หกสี่ กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กหล่อๆแบบนี้เลย เป็นรุ่น สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo นะคะ ปี สองพันสิบสาม สีขาวนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าภายในเป็นโทนสีเบจสวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะใหม่ๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยยับเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีช้ำเลย มาพร้อมเครื่องเล่น ดี วี ดี นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ค่ะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาว สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตเดิมๆสวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะ กระจกไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ใหม่ๆเลยค่ะ เบาะเงาๆเลยนะคะคันนี้ เบาะหนังสีเบจเงาๆเลย ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ถือว่ายังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ รถไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้า กระจกเดิมโรงงานทุกบานเลยนะคะ เลขตัวถังรถนะคะ ชัดเจน ล้อแม็กหล่อๆเลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ กระบะไลเนอร์ก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าไม่มีชำรุดเลย โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบทุกตัวค่ะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็น multi-reflector นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นกัน ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน สาม ขอไข่ฮอนกฮูกหกศูนย์หกสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ คิ้วซุ้มล้อได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆเลย ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้ารถไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ มีเป็นฝาครอบโครเมียมนะคะ ได้เป็นไฟเดียวที่กระจกมองข้างด้วย ภายในสวยๆเลย อันนี้ก็จะมีเป็นสำเนารถให้นะคะ เป็นรถของเพชรยนต์ของเราเป็นลำดับที่สี่นะคะ ลูกค้าเราซื้อเงินสดมาทุกคันนะคะ รับประกันไม่มีรถอ่าหลุดจำนำนะคะ รถฝากขายโอนลอยแน่นอนนะคะ รถทุกคันของเราโอนเล่มได้ทุกคันนะคะ ลูกค้า เป็นรถคัดเกรด เอ นะคะ มีคุณภาพทุกคันค่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะเดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ด้านหน้า หัวน็อตนะคะ ลูกค้าหัวน็อตสวยๆเลย คานหน้านะคะ เม็ดอาร์คยังกลมๆอยู่เลยนะคะ ยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ เพจรถก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนค่ะ สติกเกอร์มอกจากโรงงานนะคะ ยังคงติดอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ ลูกค้า สีมาร์กนะคะ ยังติดอยู่เลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ รอยปั๊มนะคะ แบนก็ยังคงชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างเลย ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่น สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo นะคะ ปี สองพันสิบสาม ได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในใหม่ๆเลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ หล่อๆเลย ได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ